ดันบอลไปแล้วก็พีเคโชคอนันต์ผู้เล่นหมายเลขเก้าในแดนหน้าครับปรเมศ ผู้รักษาประตูครับคนข่าวผู้เล่นหมายเลขหนึ่งเอาบอลมาตั้งหลุนอยู่สิบสองไม่มีบัญญาไม่มีสับออยไม่มีบทไม่มีบาทใส่จะเต็มร้อยตีบอลออกมาจะได้กับซ้ายให้ผู้เล่นหมายเลขเก้าหาวันคาขยับปรับมันตอนนี้บอลยังอยู่ในแดนกลางสนามหันคาออกมาอาคาเดมี่ไปที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าในแดนหน้าขึ้นไปได้กับซ้ายอย่างมีพีเคพีเคโชคอนันต์เอฟซีก็เปลี่ยนบางออกหลังสนามไปครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับเซนเตอร์เจ้าสราวุธบุรีราช สราวุธเซนเตอร์ตัวสุดท้ายของพีเคโชคอนันต์เอฟซีในเสื้อสีน้ำเงินกาง คลิปเหลืองกางเกงสีน้ำเงินครับพวกเขาครับจะบุกจาก ขวาไปซ้ายเปิดบอลในจังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับเข้ามือผู้รักษาประตูของอาคาเดมี่หันคาตีบอลออกมาครับครับขึ้นบอลมาทางกับซ้ายมองหาเพื่อนหันคาขึ้นซ้ายขึ้นขวาดีก็ยังมีครับแหมพีเคโชคอนันต์เอฟซีเบียดแย่งบอลอยู่ในจังหวะนี้ หันคาอาคาเดมี่ จะทุ่มลูกเข้ามาเล่นบอลมาให้ผู้เล่นในนามหมายเลขเก้าเดี๋ยวรอรายชื่อสกูครับของหันคาบอลยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าประเมศป่าลาเมลงนี้ก็ยังไม่ผ่านครับผู้เล่นของหันคานี่ครับก็เกิดการฟาวในจังหวะนี้ครับเซนเตอร์ตัวสุดท้ายโอ้โหไม่รู้ว่าคุณแม่ครับให้ดื่มนมอะไรครับในตอนเด็กๆครับโอ้ หน่วยการดีเหลือเกินครับนี่เซนเตอร์หมายเลขสองของหันคานี่ในจังหวะนี้เปิดโค้งออกไปก็อย่างพีเคอย่างติดกับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเซนเตอร์สราวุธสกัดจังหวะนี้ขึ้นมานะครับขวาบอลมาที่ผู้เล่นขึ้นขวาครับของพีเคพีเคโชคอนันต์ตอนนี้ เอฟ ซี ออกมาใน ผู้เล่นเปิดออกขวางสนามมาจีเลยเดียวจีเลยทีเดียวครับแม่ผู้เล่นหมายเลขสิบสามเจ้าธนพล ปรุงสุขโอ้โหเอาบอลมาไม่ได้ครับแรงเหลือเกินก็หันหน้าไปบอกโอ้โหมึงเปิดจังหวะนี้กูก็ไม่รู้จะเอายังไงบอลออกมาที่หันคาครับผู้เล่นหมายเลขเก้าอาคาเดมี่ขวางบุดบิดลูกนี้ครับก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ดก็เจ้าพาทิตพาทิตลูกนี้พาทิตก็เอี่ยงช่วยได้ดีครับแหมสกัดออกข้างสนามไป เดี๋ยวเราดูเกมครับในสนาม บอลมาที่อาคาเดมี่หันคา อาคาเดมี่หันคาหันคาอาคาเดมี่บอลออกมาครับจะทุ่มครับขึ้นเกมครับกันได้กับซ้ายบอลเคาะออกมาแล้วครับในที่พีเคโชคอนันต์เอฟซีในจังหวะนี้เปิดมาอย่างช่วยกันได้ดีอยู่เจ้าสราวุธบุรีราชสกัดจังหวะเดียวขอบคุณมากครับบอลออกมาแล้วครับในจังหวะนี้ตีขึ้นไปทางด้านกับซ้าย มาตอนนี้ไปแล้วครับแปดสี่ แปดสี่ตอนนี้ก็เจ้าเฉลิมชัยตัวเล่นในแดนขวางสนามเอามาแล้วครับที่สิบสามธนพลธนพลหนาธนพลเบียดธนพลแย่งธนพลเบียดลูกนี้ก็ ยังออกข้างสนามไปก็แหละจะใช้เหลี่ยมหนาครับเจ้าธนพลผู้เล่นหมายเลขสิบสามของ พี เค โชคอนันต์ เอฟ ซี บอลซัดจังหวะเดียวเลยครับแม่เซนเตอร์เซนเตอร์โอ้โหนี่ชื่อเซนเตอร์แล้วยืนเซนเตอร์ด้วยบอลออกมาครับผู้เล่นหมายเลขเก้าของคาครับแม่ ธันวา มาแล้วครับตอนนี้ได้นะครับแปดสี่เฉลิมชัยเฉลิมชัยครับจะดวลกับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเจ้า เอาแล้วครับปาออกมาตอนนี้ลูกนี้ก็ยังไม่มีนะครับมือผู้รักษาประตู ของหันคาครับผู้เล่นหมายเลขหนึ่งครับเจ้า โชคเจ้าโชคออกมาที่สิบแปดของหันคาครับขยับขยโยกอาเจลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับผู้เล่นของพีเคโชคอนันต์เอฟซี สกัดออกเข้าสนามไป
ครับก็เป็น พี เค ครับ พี เค มินฮาทุ่ม ให้ดำ เบียดกับ หันคาอา
เอาละครับตอนนี้ออกบอลไปบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบของคาก็เจ้ามิวเจ้ามีความมือผู้รักษาประตูครับเจ้าโชติ โชดลูกนี้ โชดยังไงก็ยังไม่ผ่านครับแหมเจ้าธนพลครับหนาจริงๆครับโอ้โห
ออกไปครับ
ก็ยังช่วยกันได้ดีครับทั้งสองทีม ยังไม่มีจังหวะที่ทักทายกันว่าเสี่ยวครับ หันคาครับจะทุบบอลเข้าไป
ก็เป็นหันคาครับ พีเคทุ่มครับมินฮาร์ด ออกเป็นหันคาครับเป็นหันคา
เรือมาเลขเก้าสิบเอ็ดครับ
หันคาทุ่ม
จีโด บอกมาในจังหวะนี้ยังติดครับแม่เจ้าสราวุธบุรีราชออกมานี่กลางตัวปั้นเกมเลยทีเดียวผู้เล่นนะโตโน่โตโน่ขวางออกไปที่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปด
ก็
สิบแปดครับเจ้าอาเจตอนนี้ก็ยังออกข้างสนามไปอาเจของฮันคาทุ่มบอลมามาที่ผู้เล่นในแดนกลางมาเลขสามเจ้ามิวมิวมาผู้เล่นหมายเลขเก้าของฮันคาครับในหน้าอาเจ
อาลีครับ มา ไปแล้วครับ
ธันวาครับแม่บอลติดครับแม่เซนเตอร์สกัดจังหวะนี้ก็พันคาครับขึ้นบอลมากันด้านกับซ้ายก็ยังไม่ถึงก็ยังไม่ผ่าน พีเคโชคกันนั้นก็สกัดจังหวะนี้ออกออกข้างสนามไปพาทิต
ทุ่มหันคา
หันคาจะทุบบอลเข้ามาเล่นบอลไปที่เจ้ามิว มิวลูกนี้ยังไงครับ ออกมาที่ในแดนหน้าครับเจ้าธันวาธันวามาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านของพีเคผู้เล่นในแดนหน้าก็จะเอามาได้เซนเตอร์ลูกนี้ผู้เล่นหมายเลขเก้าของพีเคขยับรับปรเมศบอลมาเอาแล้วครับของได้สวยเลยทีเดียวอาเจอาเจขึ้นมาได้กับขวาอาเจเบียดอาเจเปิดตัดลูกนี้พับเรียบมาโอ้
โยแล้วครับ
ธันวาครับ ใส่จังหวะนะครับของหน้าของอะคาเดมี่หันคาใส่ในจังหวะนี้ก็เหินข้ามขานออกไปถือว่าได้เสียวเลยทีเดียว
ตั้งแต่แต่ประตูครับ
นี่ครับเจ้าสราวุธบุรีราชผู้เซนเตอร์ของพีเคโชคอนันต์เอฟซี
ฮาดี
สราวุธ
ฮาดี
ตีบอลออกมาด้านกับขวาของพีเคตีบอลมาที่สราวุธอีกครั้งหนึ่งยับไปกับขึ้นบอลทางกับขวาพีเคโชคอนันต์ครับไปที่ผู้เล่นหมายเลขพาทิตพาทิตลูกนี้ครับก็ยังไม่ผ่านครับผู้เล่นของฮันคาอะคาเดมี่ครับเจ้ามิวออกข้างสนามไป
พื้น เป็นทุ่มครับทุ่ม ทุ่ม
เราก็อย่างนี้ มาตอนนี้เซนเตอร์ตีบอลออกมาครับที่เจ้าจีนอนจีนอนลูกนี้ยังไงก็ ออกข้างสนามไปนี่มีการกระทบกระทั่งกันครับแม่นักกีฬาครับ
ทุ่ม พี เค ครับทุ่ม พี เค
เฉลิมชัยบอลมาที่สิบสามธนพล ธนพลตุ้มบอลไปลูกนี้ก็เกี่ยวบอลไว้ไม่ได้บอลมาที่เจ้าพาทิตพาทิตหลอกปวนสวยเลยทีเดียวพีเคจะตัดออกมาที่นักษาบอลมาที่จีนอนบอลออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามของฮันคาออกมาที่โตโน่ออกมาลูกนี้ยังไงไปได้ไม่ได้ฮันคาอาเจอาเจลูกนี้ขวางอาเจดึงอาเจก็ยังไม่ผ่านนะครับแม่ธนพลครับบุงสุขของพีเคโชคอนันต์ครับสกัดออกเข้าสนามไป ตอนนี้จากทุกบอลไปเลยครับจีนอน จีนอนลูกนี้จีนอนมาขยับโค้งในจังหวะนี้ไปแล้วครับจะโต้ได้หรือไม่ก็เซนเตอร์ก็ ลูกนี้ก็บางบอลครับออกข้างสนามไป หันกาอะคาเดมี่ จะทุ่มรวงไปจีนอนจีนอนไปให้พระเรศหมายเลขเก้านะฮะธันวาตีบอลออกไปทางด้านกับขวาหันคายังบุกอย่างต่อเนื่องเลยเดียวอาเจลูกนี้ก็ ออกหลังสนามไป อันนี้ก็พีเคโชคอนันต์เอฟซีก็เอาบอลมาตั้งโดยเจ้าสราวุธบุรีราชเซนเตอร์ตัวสุดท้าย สราวุธ เปิดบอลลูกนี้ก็เอาบอลไว้ได้ครับแม่เจ้า สุขมลวัฒน์ ขวางสนามมาให้ธนพลหาละพลลูกนี้ยกจังหวะก็ยังไม่ได้บอลมาที่เจ้าเฉลิมชัยเฉลิมชัยคล่องเลยทีเดียวเฉลิมชัยลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านจีนอลจีนอลจีนอลลูกนี้ออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามเจ้าโตโน่โตโน่ขึ้นมาด้านกับขวาให้อาเจอาเจลูกนี้บิดบิดบิดโยกอาเจก็ยังไม่ผ่านโห นี่ครับแม่แกก็ทนพลกับมุงสุดโอ้แกก็ ตุยนุ้ยครับแต่ก็จังหวะสุดท้ายแกก็ ช่วยสกัดได้ตลอดครับแม่ผู้เล่นของ พี เค โชคอนันต์ เอฟ ซี ในครึ่งเวลาแรกครับของทั้งสองทีมครับทีมใดจะเข้าไปชิงในลูกนี้เปิดมาโคก็ยังติดอีกแล้วครับแม่เจ้าธนพลบอลยางได้อยู่ที่หันขาครับโตโน่ลูกนี้เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ลอยครับแม่ลูกนี้ครับแม่ผู้เล่นหมายเลขสาม โต โน่โอ้โหยิงโค้งเสียบสามเหลี่ยมหายไป หันขาครับขึ้นนำครับพีเคโชคอนันต์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละครับเล่นครับต้องพอมีเวลาให้กับพีเคบอลตีออกไปทางหน้ากาขวาตอนนี้ขนาดเส้นมาให้เจ้าเฉลิมชัยก็โดนทำฟาวล์ เอาละครับในจังหวะนี้ จะเล่นบอลจะเป็นสราวุธ เจ้าเซนเตอร์สราวุธบุรีราช สราวุธเปิดลูกนี้ก็เรียบมาอย่างอยู่ในจังหวะนี้พีเคโชนั้นอยากเป็นวันขีดอันตรายจะโต้กลับแล้วเลยทีเดียวก็ไม่พูดอะไรก็ธันวาธันวารากจิตกลับขึ้นไปได้กลับซ้ายธันวาหาเวลาบิดเข้ามาก็ยังไม่มีใครเติมผู้ทำประตูกับโตโน่โตโน่ตอนนี้ขยับปรับออกมาครับที่ผู้เล่นหมายเลขอาเจอาเจของอาคารนาคาอาคาเดมี่บิดหนึ่งจังหวะยังไม่ได้อย่างช่วยกันดีพีเคพีเคลูกนี้ก็ฟาวนี่ครับแม่ผู้เล่นหมายเลขเก้าเจ้าปรเมศก็มาตีพื้นก็โดนท้องฟ้าไปในจังหวะนี้เราผู้เล่นของพีเคโชคอนันต์สราวุธบุรีราชนี่ครับเซนเตอร์ตัวแกงลองเปิดพับโอ้ โห ลูกนี้ก็เพียงออกมาเซฟได้เจ้าโชตลูกนี้ผู้ผู้สามประตูของอันคาคาเดมี่ก็ยังช่วยกันได้ดีครับแม่บุกพับสนามเลยทีเดียวครับเฉลิมชัยผิวพองก็เอาบอลมาตั้งคอร์เนอร์คิกครับทางด้านกราบซ้ายในแดนของอันคาครับพีเคโชคอนันต์เอฟซีตอนนี้เปิดพักลูกนี้ก็ยังไงครับพาทิตเอาไว้ไม่ได้จะโดนโต้กลับแล้วเลยทีเดียวธันวาธันวาตอนนี้ธันวาต่อไปกับมกราออกมาก็ยังไม่ได้พีเคยังได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดสุขมลวัฒน์บอลออกมาที่เฉลิมชัย ก็ยังไม่ได้ครับแม่ในจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูครับเล่นเลยทีเดียวเซนเตอร์เซนเตอร์ตีบอลออกไปครับทางด้านกราบซ้ายหันคาอาคาเดมีรากยาวเลยทีเดียวออกไปครับจะให้เพื่อนธันวาในแดนหน้าก็ยังไม่ผ่านกับผู้เล่นของพีเคโชคนั้นเอฟซีโดนสกัดออกหลังสนามไป เอาละครับตอนนี้ก็เหมือนค่าอาคาเดมี่อาจารย์ในนี้ธันวาบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามโตโน่โตโน่ก็ไม่จะมาจีเลยเดียวจีเลยทีเดียวเซนเตอร์เซนเตอร์เซนเตอร์นะโดนกับปารเมศลูกนี้ปารเมศอ่ะจะเก๋าเลยเดียวครับจะโชดผู้เล่นหมายเลขหนึ่งบอลมาที่เซนเตอร์ตีบอลเคาะบอลออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามโตโน่ขวางสนามออกที่ธันวาบอลก็ยังก็ไม่ผ่านครับเจ้าสราวุธสราวุธตีบอลออกมาทางขวาก็บอลไม่ได้ครับเฉลิมชัยบอลออกข้างสนามไปลูกนี้ก็จะเป็นการทุ่มบอลเร่ของหันคาอะคาเดมี่พวกเขาครับยังได้เปรียบครับในครึ่งแรกคือนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยการทำประตูของโตโน่ เอาละครับในจังหวะนี้ บอลออกมาแล้ว พอ พีเคอันนี้ก็หันคาครับขึ้นไปด้านกับขวา พีเคพีเคออกมาก็ ยังมีนะครับออกเข้าสนามไป วันนี้พีเค โชครันเอฟซีก็ทุกบอลก็ยอมบอลไม่ได้ประเวศ เอาละครับในจังหวะนี้บอลออกมาที่พีเคโชคอนันต์เอฟซีบอลยังได้ที่เซนเตอร์สกัดจังหวะเดียวนครค่ะออกมาที่สราวุธบุรีราชบอลก็ยังไม่มีอะไรครับออกข้างสนามไป ผู้ตัดสินก็ให้หันคาทุกประเทศครับเจ้ามิว เดี๋ยวเจ้ามิวครับของหันคาคาเดมี่ จะทุ่มบอลเข้าไป เจ้ามิวทุ่มไปให้ผู้เล่นหมายเลขเก้าธันวาธันวาครับ มิว ของหันคาอะคาเดมี่ครับจะขึ้นบอลครับไปทางด้านกับซ้าย มาให้ธันวาธันวาตอนนี้เปลี่ยนธันวาบังตอนนี้ธันวาคืนไปที่เจ้ามิวขอบอลให้โตโน่โตโน่ขอให้มิวลูกนี้ก็ยังไม่ได้บอลมาที่เซนเตอร์เก็บลูกนี้จังหวะตีบอลตัดบอลมาลูกนี้เอาบอลไม่ได้มา ที่อาเจ อาเจครับตอนนี้ยังไงอาเจหลอกอาเจดึงอาเจจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับแหมผู้เล่นของพีเคโชคอนันต์สราวุธลูกนี้ก็เป็นเวลาแข่งขันครับใน